สวัสดีปีเถาะค่ะ อัปเดตดวงปีเถาะ ประจำเดือนเมษาสองห้าหกห้าค่ะ เดือนนี้มีใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องเหล็กเหล็ก เหล็กเหล็กนะคะ ไม่ใช่เด็กๆ คือเรื่องรถนี่แหละ อ่า จะหมดเงินไปเกี่ยวกับเรื่องเหล็กเหล็ก หรือเหล็กทำให้เสียเงิน ซื้อแหวนซื้อทอง ก็เหล็กนะ เหล็ก เสียเงินเพราะเหล็ก เจ็บตัวเพราะเหล็กก็ฉีดยาก็เหล็กนะ เข็มนะ มัน มันทำนายได้กว้างเลยหมายเลขเนี้ย หมายเลข หมายเลขเกี่ยวกับเหล็กเหล็ก อ่า บางคน บางท่านก็ใช้จ่ายเงินเกี่ยวกับเรื่องเหล็ก เช่นถ้ายังไม่ได้จ่ายก็ไปซะ จะได้ไม่เป็นเรื่องอื่น เช็ค รถ เช็คน้ำมันนะ แล้วก็ เช็คเข้าศูนย์เลยเสียตังค์ไปซะ ก็ท่านที่ ขับรถขับลาก็ระวัง ล็อกรถให้ดี นะ ระวังรถหาย ก็มันมีเรื่อง โจรกรรมเข้ามาแฝงด้วย ก็เลขนี้ก็ต้องระวังเรื่องการโจรกรรมทุกรูปแบบ ระวังของหายนะคะ เถาะที่อายุเกินหกสิบแล้วไม่มีอะไรแล้วนะคะ ไม่มีปัญหาแล้ว ก็ มีแต่เรื่อง เข็มฉีดยานั่นแหละ ที่ว่านี่แหละ บางท่านนะ ดวงมีเรื่องเหล็กๆ เจอเข็มฉีดยาเฉย ค่ะ ก็ ระวังเรื่องโจรกรรมทุกรูปแบบด้วย เช่น ระวังของหายนี่แหละค่ะ นะคะ ระวังรถถูกงัด ระวังรถหายด้วย ใช้สีฟ้าอ่อนฟ้าแก่น้ำเงินกรมท่าเยอะๆ นะ นอนก็ ทิศดี ประจำเดือนนี้ก็จะมีที่ตะวันออกเฉียงใต้นะคะ กับทิศใต้ อย่านอนคาที่นะ สิ้นเดือนนี้เลขมันจะแรงมากๆนะคะ เวลาดีก็จะดีมากช่วงสิ้นเดือน เวลาแย่ก็จะแย่มากช่วงสิ้นเดือนนะ เดือนนี้ก็ถือให้เราขอให้ระวัง ก็ไป พารถพาลาไปตรวจเช็ค ไปจ่ายเงินเรื่องเหล็กๆซะ มันมีดวงแบบนี้นะคะ ก็ขอให้ ระวังไว้ก่อน เวลาเป็นอะไรมันไม่เป็นมากนะ เดือน ปีนี้ พวกเกิดปีเถาะทั้งหลายก็ระวังเรื่องกระทบใจ เรื่องคำพูดไม่ดีมาให้รู้สึก เสียความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยนะ หงุดหงิดง่ายด้วย หมายเลขเนี้ย ก็บางท่านก็มีคดีความมาทั้งปีเลยก็มีเนี่ย นะ ก็ระวังนะคะ ก็เดือนนี้ใช้สีนี้แล้วกัน แล้วก็อย่านอนคาที่นะคะ หมุนไปหมุนมา ในแกนทิศตะวันตกก็มีนะคะ ท่านใดที่เคยดูดวงกับพี่ออน พี่ออนบอกว่าเป็นชาวทิศตะวันตกนอนไปที่ตกเฉียงเหนือกับตกเฉียงใต้ได้นะคะ แล้วแต่ถนัด เดือนนี้ไม่มีอะไรเดี๋ยวมีอะไรแล้วจะบอก แต่จริงๆแล้วก็ระวังเรื่อง ขึ้นลงขึ้นศาลระวังเรื่องคดีความทั้งปีแหละ นะคะ ขอให้พี่เถาะโชคดีค่ะ เฮงๆนะคะ